สวัสดีครับ ผมเก่ง Motor Emotion นะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับ Yamaha NMAX นะครับ ซึ่งเป็นโฉมล่าสุดโฉมที่ขายในปัจจุบันนี้นะครับ ที่ผมพามารู้จักคันนี้ก็เพราะว่าผมเองเนี่ยมี Yamaha NMAX ใช้งานอยู่ หนึ่ง คันนะครับ ซื้อมาใช้งานเองนะครับ ซึ่งตั้งแต่เขาออกมาในรุ่นแรกเลยนะครับ หลายปีมาแล้วครับ มันดียังไงนะครับ แล้วก็โฉมใหม่เนี่ยผมอยากจะแนะนำอะไร เพราะมันเป็นรถ automatic ขนาด ร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบซีซีที่มันเจ๋งจริงๆนะครับ มีความเจ๋งยังไง มันเฟี้ยวยังไง ผมจะพาไปรู้จักครับ
Yamaha NMAX Premium เอ ที รุ่นนี้นะครับมีขายมายาวนานมากกว่า เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ แล้วที่จะพูดถึงนี่ก็คือโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้มีการเปลี่ยนโฉมแบบ model change มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นก็มีการปรับใหม่ทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีไซน์ภายนอกรวมถึงเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไป มีการแตกลายรุ่นพิเศษออกมานะครับ เป็นรุ่น NMAX Connected รุ่นนี้จะมีระบบ Traction Control แล้วก็มีระบบที่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในมือถือได้นั่นก็คือ Y Connected มาสู่ NMAX Model สองพันยี่สิบสาม ที่เป็นพระเอกของเราในคลิปนี้ ก็ยังคงเรื่องดีไซน์ที่เฉียบขาด แล้วก็มีเครื่องยนต์ที่มี performance สูง รวมถึงที่ผมชอบมาก ๆ เลยนั่นก็คือช่วงล่างครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพหน้า โช้คอัพหลัง แล้วก็ระบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังครับ มาดูเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่าครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นแบบ สี่ จังหวะ หนึ่ง สูบ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ให้กำลังสูงถึง สิบห้าจุดสาม แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดสูงสุดถึง สิบสามจุดเก้า นิวตันเมตร เครื่องยนต์มีระบบ วี วี เอ หรือระบบวาล์วแปรผันอัตโนมัติ ในรอบการทำงานที่ต่ำก็จะใช้เพลาลูกเบี้ยวที่องศาต่ำ และเมื่อเร่งรอบขึ้นไปหรือเกินกว่า หกพัน รอบ ระบบ วี วี เอ ก็จะทำงานเปลี่ยนไปใช้เพลาลูกเบี้ยวที่มีองศาสูงขึ้น ส่ง ไอ ดี เข้าสู่ระบบเผาไหม้นานขึ้นแล้วก็มากขึ้น ระบบ วี วี เอ ทำให้การทำงานของเครื่องยนต์ smooth เราสามารถเรียกกำลังรถได้แต่ละรอบต่ำไปจนรอบสูง ไปจนถึงความเร็วสูงสุดของรถได้เลยครับ เครื่องยนต์ติดตั้ง Smart Motor Generator ทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟเพื่อเลี้ยงแบตเตอรี่ พร้อมกับทำหน้าที่เป็นมอเตอร์สตาร์ทให้กับเครื่องยนต์ไปในตัว ประหยัดพื้นที่และไม่ต้องดูแลมอเตอร์สตาร์ทอีกต่อไป และ Smart Motor Generator ก็เป็นเทคโนโลยีที่เป็นมาตรฐานที่มีอยู่ในรถ เอ ที ของ Yamaha ทุกรุ่นแล้วก็ว่าได้ครับ มีระบบ Stop and Start System เป็นระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ เครื่องยนต์จะหยุดการทำงานเมื่อเราจอดติดไฟแดงเกิน ห้า วินาที ที่ต้องหน่วงไว้ ห้า วินาทีก็เพื่อการขี่ในช่วงเวลาที่รถติดมากๆนะครับ ที่มีการเร่งเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเร่งนะครับ รถจะได้ไม่ดับไปก่อนนะครับ ระบบนี้จะทำให้มีการประหยัดน้ำมันมากขึ้น แล้วก็ยังลดการสึกหรอให้กับเครื่องยนต์เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ มีระบบ เอ บี เอส แบบ Dual Channel ก็คือมีระบบ เอ บี เอส ให้มาทั้งหน้าและหลังแยกกันอย่างอิสระ ฟังก์ชันเด็ดเต็มคันนะครับ มีระบบ Smart Key System หรือระบบกุญแจ keyless ที่มีสัญญาณเตือนด้วยนะครับ มีไฟ แอล อี ดี ทั้งหน้าและหลังนะครับ เรือนไมล์เป็น แอล ซี ดี ดิจิตอลแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ตั้งค่าโดยการกดที่สวิตช์แฮนด์นะครับ อันนี้สะดวกมากจริงๆ ที่คอนโซลด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีช่องชาร์จไฟขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ แต่อันนี้ต้องหาอะแดปเตอร์แบบ ยู เอส บี มาเสียบอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นช่องเก็บของที่มีฝาปิดเปิดได้ ช่องเก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่พอที่จะเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ แต่การเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบต้องหงายหมวกกันน็อกขึ้นนะครับ เราจึงปิดเบาะนั่งได้แบบปกติ หลังจากที่ผมได้ขี่ไปแล้วนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นยังไง ซึ่งตัวผมเองนั้นก็คุ้นเคยกับ NMAX เดิมอยู่แล้วนะครับ เพราะผมมีใช้ส่วนตัวอยู่ หนึ่ง คัน ซึ่งโดยรวมแล้วโมเดล สองพันยี่สิบสาม เนี่ยครับยังให้ feeling ทุกอย่างเนี่ยไม่ต่างจาก NMAX โมเดลแรกที่ผมมีอยู่นะครับ ให้ความเป็น Max Series ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความคล่องตัว ความสะดวกสบาย ความสปอร์ตของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ช่วงล่างที่มีประสิทธิภาพสูง ระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ที่ให้มาก็มีประสิทธิภาพสูงมากครับ อันนี้ต่างจากโมเดลเดิมชัดเจนนะครับ ระบบนี้นอกจากให้การประหยัดน้ำมันที่มากขึ้นแล้วเนี่ย การใช้งานในรอบที่ต่ำไปจนรอบที่สูงยังมีความ smooth อีกด้วยนะครับ เครื่องยนต์มีกำลังให้ใช้ได้ตั้งแต่รอบต้นไปจนรอบปลายเลยทีเดียว อันนี้เจ๋งมากๆ ช่วงล่างของ NMAX ถือว่าเป็นจุดเด่นและเป็นจุดที่ผมชอบมากๆนะครับ มีความแน่นหนึบไม่ย้วยนะครับ มีความ firm มากๆ ในการใช้ความเร็วบนทางเรียบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการโยนโค้งเร็วๆ หรือการหักเลี้ยวไวๆเนี่ย รถให้ความนิ่งความเสถียรสูงแล้วก็เลี้ยวได้ง่ายมาก รวมถึงระบบเบรก เอ บี เอส ที่ให้มาทั้งหน้าและหลังเนี่ยก็มีประสิทธิภาพในการหยุดรถได้ดั่งใจมากจริงๆ Yamaha NMAX โมเดลปี สองพันยี่สิบสาม ราคาจะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาท มีให้เลือก สาม สีนะครับ นั่นก็คือสีน้ำเงิน Dual Blue สีเทา Power Grey แล้วก็สีดำ Yamaha Black สีที่เราเอามาขี่ในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งสีจริงๆเนี่ยจะเป็นออกสีดำด้านนะครับ หรือสี matte นะครับสำหรับใครที่มองหารถ เอ ที ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ในสไตล์สปอร์ตแบบนี้นะครับ ก็ไม่ควรพลาดกับ Yamaha NMAX ด้วยเครื่องยนต์ใหม่ที่พัฒนามายาวนานนะครับ มีกำลังและอัตราเร่งที่มั่นใจได้ไม่ว่าจะเป็นการออกตัวหรือเร่งแซงหรือความเร็วปลายนะครับ แถมมีระบบ Stop and Start System อีกด้วย อันนี้ช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และก็ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้อย่างดี สาย Modify หรือสายแต่งแรงก็ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะมีหลายสำนักทำให้เราเห็นกันแล้วว่า NMAX วิ่งได้ดีจริง ๆ
และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Yamaha NMAX นะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube Channel ของเราแห่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปอ่านอีกครั้งโดยละเอียดนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท motomotion thailand ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ